แล้วก็ไอ้นี่มันเหมือน มันเหลือนิดนึงอ่ะเสียดาย โอ้ก็ไม่นี่นะมาต้มมันเทปอะไรอันนี้มันน่าจะเป๊กนึงนะเดี๋ยวลองชิมดูคือไม่ค่อยได้อะไรประมาณนี้เลย ที่มาของคำ พอเลย ก่อนนี้นะจะเป็น FC จากเกาหลีให้มาก็จะเป็นเจ้าโสมสดนะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปล้างก่อน อันนี้ก็จะเป็นแบบโสมแบบ เดี๋ยวอันนี้คือทาง FC บอกว่าต้องไปล้างก่อนนะล้างให้ดี ใช้แปรงขัดดีๆดีๆมันใช่ไหมเดี๋ยวลองไปขัดดูก่อน โอ้แต่มันสดมากเลยนะ มันหอมมากเลยแล้วอันนี้จะเป็นแปรงสีฟันใหม่นะทุกคน อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อหรือว่าเขาให้ใส่นะว่ามาต้อม
ใส่อะไร
ใส่พวกนั้นนะใส่หม้อใส่อะไรเงี้ย
นั่นไง กะละมังสีขาวอะ
พอก่อนก็ได้ แต่อันนี้มันก็เหมือนไม่นั่นเท่าไหร่เราก็เลยต้อง
ใหญ่เนาะ กี่วอนอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่ากลิ่นมันหอมมากกลิ่นโสมไม่ได้ อันนี้เสร็จก็ไปแปรงฟันต่อ
โสมพันปีหรือเปล่า
น่าจะไม่ถึงพันปีหรอกถ้าพันปีคนปลูกน่าจะตายก่อนนะ
มันใหญ่
ตัวหอมจริงนะต้อม
กินเหมือนเครื่องสำอางเขาไหม
เดี๋ยวกันนะทุกคนเราจะไปก่อนนะผ่านไปทีเดียวก็ได้
เนาะพอไหม
พอก่อน
เยอะจริง
อันนี้เราก็ FC จาก เกาหลีเอามาให้นะ มันเป็นโสมแท้ๆเลยนะ
จบแท้ ถึงบ้านครับ
มันต้องเอาฝั่งนี้ใส่มันต้องดูว่าฝั่งนี้ว่า
น่าจะฝั่ง
ตูดเนี่ย
เนาะ
เขาว่า เปลี่ยนดีกว่าไหมเอาฝั่งนี้ลงดีกว่า
ก็ใช่ไง
นี่ แล้วนี่นะทุกคน แล้วก็พลาดไม่ได้นะ อันนี้เราก็ใช้ไอ้กระปุกนะ อันนี้120นะหมาตอมถ้าว่า2อันนี้มันก็ต้อง โอ้
ขวดละเหรอ
โอ้
ต้อง2 ขวดเนาะ
ต้อง2ขวดแล้ว
ใส่ลงกันไม่ได้เหรอ
นี่ก็ไปซื้อมาอีก2ขวดน้อยบอกมาต้มไอ้ขวดใหญ่และขวดน้อยขวดหนึ่งบอก
อันนี้ขวดเล็กหรือขวดใหญ่อ่ะ
ใหญ่เนี่ย
อ๋อ
อันนี้ใหญ่เลย120เนี่ย
เออใช่งั้นก็ต้องซื้อแบบนั้นแหละ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมาเลย มันก็ได้เลยทุกขวด อันนี้ก็จะเป็น กระป๋องของกาแฟนะ แต่กาแฟนี่กินอร่อยนะมาต้อม เราก็จะเอานี่ยัด ตอนแรกเขาคิดว่าจะเอาเนี่ยคือไอ้2กระปุกอ่ะ
อืม
คือไอ้2อันเนี้ยเอาไปใส่ในกระปุกเดียวกันอ่ะ
อ๋อ
แต่ก็ว่าไม่ดีกว่าเนาะ
ใช่
เอาแบบนี้ดีกว่า
ได้เยอะดี
อันนี้ทุกคนเนื่องด้วยในข้อกฎหมายเราก็จะไม่เห็นเครื่องปรุงนะทุกคน แต่ทุกคนก็รู้แหละเป็นไร น้ำเปล่าหรอมั้งทุกคน โอ้อันดาลงไปยืนบังแสงไฟทำไมล่ะลูก อันนี้120 120 120ก็240แล้ว มาต้อม
อืม
มันมีต้นทุนเหมือนกันนะอันนี้เราได้โสมมาฟรีแต่ว่าเราก็ต้องซื้อนี่มา จริงกดถ่ายขาวๆด้วยนะ จะมีขาวๆ
กวางตุ้ง
กวางตุ้งอะไรล่ะโอ้อีกขวดเล็กนะมาต้อม
โสมเกาหลีลูก
โอ้โหเราไปกินแบบ
<laughs> ไม่ใช่โสมกวางตุ้ง
นี่เราจะเทให้มันเต็ม มันต้องกดลงไหมฮะ
แล้วต้องเท่าไหร่มันถึงเป็นอ่ะ
ไม่รู้นะมันก็น่าจะเป็นเลยแหละมาต้อม
หืม
กินได้ก็กินนะพี่น้องเด้อกินบ่ได้ก็บ่ต้องกิน
ได้กินเบียร์ด้วย
โอ้แล้วนี่มันจะเหลือประมาณเนี้ย
อ๋อเหลือนิดนึง
อันนี้คือถ้าไอ้นี่เหลือประมาณนี้ก็เป๊กเดียวก็จอดเหมือนกันนะ
เดี๋ยว
จึงลองไหมล่ะ อันดาไปหามาแม่พ่อหน่อย
อะไร
ไอตัวเทปใสน่ะโอ้มันต้มนี่ฝาแตกไหมนี่
เหรอ
กูแตกแน่นอนเลยอ่ะ
โอ้ไม่แตกไม่แตกไม่แตกมันเป็นนั่นเฉย
เอ๊ะแป๊บนึง
มันจะเป็นประมาณเนี้ย ก็เดี๋ยวเราจะเช็ดไว้ก่อนนะ
ได้
ไอเทปนั่นได้เทปที่ติดนั่นน่ะมาต้อมเทปไปหายลูก อันนี้เราก็จะ มาซีลปิดนะ ก็จะมีไอ้ตัวสกอตเทปเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นสกอตเทปหรือว่าเป็นอะไรนะแต่ว่ามันจะเป็นสีประมาณเนี้ยโทนๆประมาณเนี้ย เราก็จะปิดไป แต่ว่าบอกเลยนะว่าสำหรับ FC ท่านไหนที่อยากมากินถ้าถึงขนาดซีลปิดขนาดนี้แล้วระบุวันที่อันนี้จะไม่กินนะ แต่ว่านี่ทำไมมันนำมาต้ม
แน่นเนาะ เหมือนแน่นกว่าสีใสอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นนะเนี่ยพวกสุญญากาศอะไรมันก็เดี๋ยวมันจะหายไปเองแหละ แต่ทีนี้คืออันนี้นะ เดี๋ยวเขาเรียกว่า เราจะมีการระบุวันที่เราทำนะ อย่างวันนี้มันเป็นวันที่21เดือน3ใช่ไหม2565เราก็จะแปะไว้ตรงนี้คืออะไรที่เราแปะวันที่ไว้คืออันนั้นเราจะไม่กิน เนื่องในโอกาสสำคัญนะ
หอม
คือแม่นละ อันนั้นไม่รู้เป็นแมสมั้งลูกค้ามาให้ แล้วลูกค้ามาให้มีนี่ด้วยนะไอ้นี่จะเป็นโสมนะมาต้อมลูกค้าบอกว่าชงกินได้เลยนะ
เป็นอะไรอ่ะ
โสม เป็นซองน่าจะเป็นซองอ่ะ
ชาหรือว่าเป็นอะไร
ตัวเองรู้จักคำว่าโสมไหมจ๊ะ โสมนะโสมชงกินนะ
หอม
ชาก็ชาโสมก็โสมดิจ๊ะ
ชาสด
ตอนแรกเนี่ย พอตึงมาแค่นั้นแหละไม่ขี้เหร่เลย โอ้ย เอาเลยช่างมันเถอะ
หนูเห็นเป็นโซนเรียบๆอะ
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะให้พี่ต้อมระบุวันที่นะครับวันที่เราผลิต ไม่ใช่วันที่เราผลิตวันที่เราทำแล้วอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าผนึกเนี้ย มันจะถูกเปิดในตอนไหนนะอาจจะโอ้นานอะ
ปีหน้า
อันดาแต่งงานอะ
แต่งงานเมื่อไหร่คะ
ไม่รู้ หนูไม่แตะ
เอาโอเค
เล่าไม่ได้
กินได้ อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราทำเสร็จแล้วทุกคน
ตรงต่อเวลา
โอ้แต่ว่าชอบมาก
ข้าก็จะ
โอ้โหมันมีไฟอันนั้นไฟพี่ต้อมตอนที่ไปเรียนสักคิ้วนะเอามาใช้ประโยชน์ตอนนี้แหละ อันนี้เราใช้น้ำเปล่าในการหมักนะ <laughs>
นี่เอาขากุ้งมานะลูกเธอกินดีๆนะมัน
แล้วก็นี่จะเป็น พี่ต้อมบอกว่าเป็นชา
ตรงนี้ด้วยแฮนดูนิ้วหมดตรงนี้มันอร่อยถ้าเราแบบไม่แฮนเราจะได้รสชาติของความ
มันก็เป็นชาเหรอ
ขากุ้ง
ชาโสม
ขากุ้งอบเอ้ยกบไทยกบ แต่ว่าแม่
เดี๋ยวลองกินนี่กันนะ